สวัสดีค่ะ ดีมจากที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้ดีมจะพาเที่ยวชมบ้านพร้อมที่ดินค่ะ อยู่ในแหล่งชุมชน วิวภูเขาสวย ที่ดินของเรานะคะ มีบ้านสองหลังในที่ดินค่ะ ห่างจากถนนลาดยางเส้นนี้นะคะ เพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ถนนลาดยางด้านหน้าแปลงนะคะ สามารถขับรถเข้าออกได้สองเส้นทางเลยบ้านเราเข้าไปยังถนนเส้นนี้ค่ะ ห่างจากถนนลาดยางเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ อยู่ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ วิวภูเขาสวย ภายในที่ดินนะคะ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้ว มีบ้านสองหลังอยู่ในที่ดินค่ะ เนื้อที่หนึ่งไร่สองงานกับอีก ห้าสิบ ตารางวา เหมาะที่จะเป็นบ้านสวน บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บก็ได้นะคะ วิวภูเขาลูกโตๆลูกนี้เลยอยู่ด้านข้างของบ้านค่ะ ตัวบ้านนะคะ มี หนึ่งชั้นอยู่หนึ่งหลัง แล้วก็สองชั้นอยู่หนึ่งหลังค่ะ ภายในที่ดินปลูกต้นไม้ ไม้ผลผลไม้ไว้เต็มพื้นที่แล้วนะคะ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะตรงนี้เป็นบ้านสองชั้นนะคะ อยู่ในที่ดินเรา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเลยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ตรงนี้ค่ะ สามารถจอดรถในร่มได้อีก สามถึงสี่ คันเลย ส่วนด้านในนะคะ ก็ยังมีบ้านอีกหนึ่งหลังเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ อยู่ในที่ดินด้วย ปลูกต้นไม้ ไม้ผลมะพร้าว กล้วยผลไม้ พืชผักสวนครัว ไว้เต็มพื้นที่เลยค่ะ เหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศมากๆบ้านสองหลังพร้อมที่ดินหนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบ ตารางวานะคะ ขายยกแปลงค่ะเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เป็นโฉนดนสสี่จอขุดแดงเลย ตัวบ้านสองชั้นตรงนี้นะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ท่านใด ที่กำลังมองหาบ้านสวน วิวภูเขาสวยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย หรือว่านัดชมได้ทุกวันค่ะ นี่ค่ะตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ด้านหน้ามีที่นั่งเล่นไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในแหล่งชุมชนค่ะ มีเพื่อนบ้าน ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวยเลยนะคะ ติดถนนสาธารณะ กว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตรเลยค่ะ สาธารณูปโภค น้ำประปา ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต พร้อมเลย มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ ห่างจากถนนสายหลักหมายเลข สี่ศูนย์สามหก นะคะ เพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้น มีเพื่อนบ้านดินดี วิวภูเขาสวยบรรยากาศดีเลยค่ะ หรือว่าจากถนนลาดยางเมื่อต้นคลิปนะคะ ก็ห่างจากที่บ้านเราก็เพียง สองร้อย เมตรค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะ เป็นชั้นเดียวที่อยู่ในที่ดินค่ะ เหมาะที่มาเหมาะที่จะเป็นบ้านสวนบ้านพักตากอากาศเลย ภายในที่ดินปลูกต้นไม้ ไม้ผลผลไม้ไว้เต็มพื้นที่นะคะ ที่ดินเป็นที่ราบสวย ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยค่ะ ดินดีนะคะ ลมพัดเย็นสบายเลย หรือว่าจากสถานีอนามัย โรงเรียน วัดเขาแหลมนะคะ ห่างจากที่บ้านเพียง แปดร้อย เมตรเท่านั้น ปากทางก็มีร้านค้าร้านอาหารค่ะ หาของทานสะดวกสบายเลย ด้านหน้าที่ดินเราเสาไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ด้านหน้าที่ดินติดถนนสาธารณะนะคะ กว้างอยู่ที่ หกสิบ เมตรเลยค่ะ ทางทิศตะวันออกนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนหินคุกสาธารณะค่ะ ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้าน มีไฟทางส่องสว่างเลย นี่ค่ะ จากด้านหน้าที่ติดถนนลาดยางนะคะ ที่ดินชี้อยู่เข้ามายังที่ดินเพียง สองร้อย เมตรเท่านั้น ด้านข้างก็มีเพื่อนบ้านนะคะ แนวเขตของที่ดินค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่เสาปูนตรงนี้เลย ที่ดินเป็นทรงสี่เหลี่ยมสวย หน้ากว้าง ส่วนภูเขาลูกโตๆลูกนี้นะคะ อยู่ทางทิศใต้ค่ะของที่ดิน เสาไฟฟ้า ทุกอย่างมิเตอร์พร้อมเลยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินวิวภูเขาสวยๆ สาธารณูปโภคพร้อมอยู่ในแหล่งชุมชนการเดินทางสะดวกสบายลักษณะนี้อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลย หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ภายในที่ดินนะคะ ตรงนี้ก็ปลูกต้นมะพร้าวไว้เรียบร้อยแล้ว วิวภูเขาลูกโตๆอยู่ด้านข้างของบ้านเลย บรรยากาศดีค่ะ แถวนี้ไม่มีฟาร์มไม่มีโรงงานเลยนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ หรือว่าจากบ้านนะคะ ไปยังกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่ขนส่งสายใต้ใหม่ มายังที่บ้านนะคะ เพียง แปดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น หรือว่าจากที่บ้านค่ะ ไปยังตัวอำเภอโพธาราม ที่ว่าการอำเภอโพธารามนะคะ ตลาดโพธารามค่ะ เพียง สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ตรงนี้เป็นด้านหน้าของที่ดิน ล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นโฉนดนสสี่จขุดแดงพร้อมโอนเลย หรือว่าจากที่บ้านนะคะ ไปยังโครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มค่ะ เพียง ห้าจุดแปด กิโลเมตรนะคะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของราชบุรีเราเลย อุทยานหินเขางูค่ะ ห่างจากที่บ้านเพียง สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น ร่มรื่น บรรยากาศดี ต้นไม้เยอะ เป็นที่เนิน ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมเลยนะคะ วิวภูเขาสวย มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวเลยค่ะ บ้านสองหลังพร้อมที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่สองงานห้าสิบตารางวาค่ะ ยกแปลงเพียงหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับดีมได้เลยค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลย ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีได้เลยค่ะ ร่มรื่น บรรยากาศดี บ้านพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ดิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนพร้อมที่ดินจังหวัดราชบุรีอยู่ หรือว่าจังหวัดกาญจนบุรี ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ